วันเสาร์
มื้อนี้มาชมคุณพ่อปลูกบักโตนเด้อค่ะ บักโตนบักโตน บักโตนหน่วยใหญ่ๆแหม
มาแล้วเจ็ดโลแปดโลสิบ
ได้ไปแล้วสี่ต้น เดี๋ยวไปหลุมใหม่ ก่อนเฮาปลูกเฮาก็จะร่องพื้นด้วยถั่วหมักเนาะค่ะ ร่องพื้นด้วยถั่วหมัก เฮาก็จะเอา ติดขอบแล้วก็เอาอันนี้ปลูกน้ำมันมี
ต้นแข็งดีแท้
เอ้ยมันมีสลัดเดี๋ยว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  สลัดด้วยสลัดด้วยให้เขาอยู่น้ำกัน
บ่ใหญ่ดอก
ไง
โอ้หมดคัน
เฮาล่องพื้นด้วยถั่วนะคะ ถั่วที่เฮาหมักไว้นะคะถั่วอินทรีย์จากฟาร์มของเฮาเอง ถมหลุมก่อนจังค่อยปลูกเด้อค่ะพี่น้อง นั่นคุณพ่อ เนี่ยเอาต้นงามๆมาปลูกก่อน ถมหลุม ถมหลุมแล้วก็ปลูก โอเค ถอนหญ้าออกน้ำแน่พ่อเออ นาน อย่างงามเด้อลูกหลาเด้อ ก็จะมีอยู่สองถาดแม่นบ่พ่อ มีอยู่สองถาด บ่พ่อก็เอาบวบมาใส่ นี่เด้อค่ะอาหารที่เฮาสต็อกไว้ในหลุมเขาจะลงไปกินอาหารนะคะ เขาจะลงไปกินอาหาร อยู่ในในก้นหลุมเนาะค่ะเนาะ ในก้นหลุม นี่จ้ะ ก็จะมีอยู่ เอ่อสิบสิบ สิบกว่าหลุมสิบกว่าทอบอเนาะค่ะเนาะ สิบกว่าบอ นี่ก็ เบี้ยเบี้ยเพาะไว้แต่หลาย วันแล้วมันพ่อปลูกแต่โดนแล้วบ่ท่านมีโอกาสเนาะค่ะเนาะบ่ท่านมีโอกาสปลูก ก็เลยมือนี้ ว่างจากภารกิจ ทางอื่น นะคะก็เลยมาเฮ็ดอันตรงนี้ก่อน เรียบร้อยไปแล้วสองบ่อเด้อค่ะ